สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันศุกร์อีกแล้ว <laughs> นะครับ สุดสัปดาห์ เรียกว่าสุดสัปดาห์ของวันทำงานสิเนาะ หลายๆคนเชื่อว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์จะได้หยุดกัน แล้วก็มีฟุตบอลสนุกๆให้ได้รับชมโดยเฉพาะโปรแกรมของทีมรักของเรานะครับ สุดสัปดาห์นี้ไม่ใช่พรีเมียร์ลีก แต่ว่าเป็นทาง เอฟ เอ Cup นั่นเอง รอบก่อนรองชนะเลิศที่ซิตี้เรามีโปรแกรมออกไปเยือนทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์ สี่ทุ่ม อย่าลืมติดตามรับชมเชียร์ทีมรักของเรากันด้วยนะครับ ส่วนประเด็นข่าวสารในวันนี้หนีไม่พ้นเรื่องของเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ที่มีมาให้ได้อัปเดตกันแบบ วันต่อวันเลย นะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปซะก่อน ผมเชื่อว่านี่ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นของมหากาพย์ฮาแลนด์เท่านั้น นะครับ มีข่าวอะไรเดี๋ยวติดตามเอามาอัปเดตกันเรื่อยๆแน่นอนจนไปถึงจุดสิ้นสุดนะครับ ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ไหน ก็รอติดตามกันได้ <laughs> สำหรับเรื่องของฮาแลนด์ และยังมีเรื่องของทางรูเบน ดิอาร์สด้วยนะครับ ล่าสุดมี ภาพหลุดออกมาในสิ่งที่เขากลับมาฝึกซ้อมนะใน moment ไม่ใช่ในสิ่ง ใน moment ที่เขากลับมาฝึกซ้อมกับทีมนะครับ จะเป็นอย่างไร detail ต่างๆ เดี๋ยวมีมาให้ได้อัปเดตร่วมกัน รวมไปถึงโปรแกรมการไป pre-season ของสโมสร Manchester City ด้วยนะวันนี้มีการรายงานออกมาจากสื่ออย่าง Daily Mail ว่า City นั้นวางแผนคร่าวๆเอาไว้แล้วว่าจะไป pre-season ที่ไหน นะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวติดตามกันได้ในเนื้อหาของคลิปเลย แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้น อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเอง สำหรับแฟนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะกับ ความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้ เน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่ง วันนี้จะมีการจับสลาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย เวลาประมาณ หกโมงเย็นตามเวลาประเทศไทย นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า สโมสรรักของเราเรือใบสีฟ้าลำนี้จะจับไปเจอใคร เน้นเงื่อนไขกันอีกสักรอบหนึ่งด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ยังไม่ทราบ รอบนี้เนี่ยสามารถจับสลาก พบกับ ทีมที่อยู่ในลีกเดียวกันได้แล้ว เพราะฉะนั้นแมนซิตี้ของเรานะครับมีโอกาสที่จะจับเจอลิเวอร์พูล มีโอกาสจะจับเจอเชลซี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจับเจอลิเวอร์พูลขึ้นมานี่นะฮะ บอกเลยว่า จะเป็นการเจอลิเวอร์พูลสามเกมติดต่อกันในรอบไม่กี่สิบวันนะ ยูฟ่าเลกแรกในลีกวันที่สิบ แล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลอีก นะครับ ถ้าหากจับเจอนะ คือสามเกมติดเลย บอกเลยว่าโปรแกรมจะเดือดมากๆ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ หกโมงเย็นวันนี้ว่าซิตี้จะจับเจอใคร แล้วใครจะเจอกันบ้าง บอกเลยว่ามีแต่ทีมเดือดๆทั้งนั้น นะไม่แน่ตอนเย็นผมอาจจะไลฟ์นะ ช่วงที่จับสลากนะลุ้นกันสดๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ อันนี้เอามาฝากมาเน้นย้ำกันทีเผื่อใครที่อยากชมสดๆนะในเรื่องของการจับสลากหรือว่ารอรุ้นไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ไปเรื่องกันที่เคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวของทีม นะข่าวแรกก็เป็น session การฝึกซ้อม ล่าสุด นะเป็น session ของวันพฤหัสบดี นะเมื่อวานนี้เอาภาพมาฝากกัน เป็น session การฝึกซ้อมก่อนจะลงทำการแข่งขัน เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองในวันอาทิตย์นั่นเองเป็นการเตรียมความพร้อม นะนี่คายวอลเกอร์ แจ็คกีลิตนะครับ เค ดี บี ของเรา นะอาเก้เฟร์นันดินโย กาเบรียลเทซุสริยาดมาเรส เป๊ปกวาร์ดิโอลาคุยกับเอเดซอน น่าจะคุยว่า เฮ้ย จังหวะที่ทีมเขาบุกนะแล้ว อยู่คนเดียวน่ะไม่ต้องออกมากลางสนามก็ได้ <laughs> ไม่ใช่นะหยอกหยอกนะจริงๆออกมากลางสนามก็ก็ถือเป็นการอ่านเกมล่วงหน้าเผื่อมีการโยนบอลยาวมาก็จะได้เล่นบอลได้อะไรประมาณนี้ แต่น่าจะติวกันแหละนะฮะว่า นู่นนี่อะไรยังไงนัดแนะกันนะครับ ตามภาษาโค้ชกับนักเตะ โรตรีนะก็มาฝึกซ้อมตามปกติเจ้าหนู ซี เจ เอเกนไรลี่นะครับ คนที่ลงเป็นแบ็คขวาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับ Sporting Lisbon เลกสอง นะครับที่วอลเกอร์โดนแบนนั่นแหละเนี่ยคนนี้ลงไปเล่นแทน นะครับ ซี เจ ราฮีมสเตอร์ลิงก็ยิ้มแย้มนะครับ ในชุดภาพนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นรูเบนดิอาร์สแต่ว่านี่ครับ มีภาพหลุดออกมา เป็นภาพรูเบนดิอาร์สนะครับ คือ session การฝึกซ้อมเดียวกันนะ นะครับ ตั้งแต่วันพุธและภาพนี้ตั้งแต่วันพุธแล้วนะไม่ใช่วันพฤหัสด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามาวันพุธก็ต้องมาวันพฤหัสด้วย ดังนั้นเป็นสัญญาณที่ดีเรื่องของรูเบนดิอาร์สแล้วก็มี detail รายละเอียดมาให้ได้อัปเดตเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยประสบปัญหา เรื่องของอาการบาดเจ็บตั้งแต่ เอฟ เอ คัพรอบห้านะรอบที่แล้วที่เราชนะปีเตอร์โบโรแล้วทะลุเข้ามาได้ มาเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้เนี่ย รูเบน ดิอาสโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วง พักครึ่งนะพร้อมๆกับทางนาธานอาเก้เลยนะแต่อาเก้เนี่ยเจ็บน้อยกว่ารูเบน ดิอาสเนี่ยมีปัญหา เจ็บกล้ามเนื้อนะครับโดยกวาร์ดิโอลาตอนแรกให้สัมภาษณ์นะบอกว่าอาจจะต้องพักราวๆถึงหนึ่งเดือนประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์เลย นะครับแล้วก็ภายใต้กรอบเวลาที่เป๊ปได้ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย มันก็มีหลายสื่อมีหลายแง่มุมที่อาจจะโยงไปถึง เรื่องของการที่ดิอาร์สอาจจะพลาด การลงสนามให้แมนซิตี้ถึงเจ็ดนัดเลยนะครับหนึ่งในนั้นคือการพบกับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกวันที่สิบเมษายน นะครับซึ่งในกรอบเวลาที่บอกเบื้องต้นเนี่ยดิอาร์สอาจจะพลาดเกมเหล่านั้น นะครับรวมทั้งหมดก็เจ็ดเกมอย่างที่บอก นะครับแต่อย่างไรก็ตามภาพอันนี้นะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นข้อบ่งชี้เป็นสิ่งยืนยันแบบเป็นสัญญาณที่ดี นะครับว่ารูเบน ดิอาสอาจจะกลับมาได้เร็วกว่ากำหนดเดิม นะครับไอ้ สี่ถึงหก สัปดาห์เนี่ยอาจจะเร็วกว่านั้นนะหรือว่าอาจจะอย่างน้อยที่สุดก็สี่สัปดาห์ไม่ถึงหกสัปดาห์นะครับก็ทำให้เห็นว่ากระบวนการการฟื้นฟูร่างกาย Recovery ร่างกายของเขาเนี่ยแล้วก็ทีมแพทย์ของซิตี้นั้นทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ดิอาสนั้นเริ่มกลับมาลงสนามฝึกซ้อม กับทีมได้แล้วนะครับอันนี้เป็นภาพจาก session วันพุธที่ผ่านมาโดย ได้เผยแพร่นะครับในสื่อโซเชียลมีเดียของสโมสรนั่นเอง แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อบ่งชี้ที่แน่ชัดนะว่าการมาลงสนามฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นการฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบหรือเปล่าแต่ว่าคาดการณ์เบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะไม่ได้เป็นการฝึกซ้อมแบบ full session เต็มรูปแบบของ ดี อาร์ แต่แค่เป็นการกลับมาฝึกซ้อมเบาๆร่วมกับทีมงาน staff coach เท่านั้นเพื่อเป็นการเรียกความฟิตเรื่อยๆนะครับไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบ แล้วก็ เรียกว่าล่าสุด เจ้าตัวก็ไม่มีชื่อนะครับถูกเรียกติดทีมชาติโปรตุเกสในพักเบรกทีมชาติครั้งล่าสุดในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับก็เป็นการดีเลยเรียกว่าเริ่มกลับมาได้นะครับแล้วก็ ทีมชาติก็ไม่เรียกนะครับเนื่องจากความฟิตที่มีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้แหละที่ทำให้ทีมชาติตัดสินใจไม่เรียกนะครับแต่ว่า กลับมาลงสนามฝึกซ้อมเบาๆได้ก่อนกำหนด แล้วก็จะมีเวลาพักผ่อนมีเวลาเรียกความฟิตมีเวลาฝึกซ้อมเบาๆเนี่ย ในช่วงที่เพื่อนไปทีมชาติกันเนี่ยนะครับดีอาร์ตก็จะได้พักเต็มที่เลยผมว่าถูกที่ถูกเวลาเลยนะสำหรับดีอาร์ตแล้วก็ไม่แน่รอรุ้นนะครับเขาอาจจะกลับมาทันเกมสำคัญของเราในการที่เราต้องเปิดบ้านรับ การเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลในวันที่สิบเมษายนก็ได้ รวมไปถึง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะรอบแปดทีมสองเลกด้วยนะครับอาจจะไม่ทันเลกแรกแต่อาจจะทันเลกสองก็ยังดี นะนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของอ่า ปราการหลังจอมแกร่งของเราอย่างโรเบน ดิอาสนั่นเองนะครับ ข่าวต่อมาเป็นเรื่องของทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กันบ้าง นะฮะหลายๆคนก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับมันอาจจะย้อนกลับไปเหมือนเป็น loop เดิมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเพราะตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงตลาดซัมเมอร์ก็จริงแต่ว่าเรื่อง detail เงื่อนไขค่าฉีกสัญญามันอาจจะมี detail ที่ทำให้ข่าวมันต้องเร่งออกมาตอนนี้เพราะว่า อย่างที่ทราบกันนะครับอัปเดตล่าสุดค่าฉีกสัญญามันมีผลแค่สิ้นสุดเดือนเมษายนเท่านั้นทำให้ ซิตี้ที่ต้องการตัวฮาแลนด์เนี่ยอาจจะต้องเร่งทำดิวปิดดิวให้ได้นะมันเลยมีข่าวช่วงนี้ออกมา เป็นกระแสแบบ เรียกว่าวันต่อวันเลยสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับนี่เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นมหากาพย์เท่านั้น นะครับ เริ่มต้นเท่านั้นจะสิ้นสุดยังไงเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆสำหรับข่าวในรอบวันนี้ก็จะเป็นการเอาข่าวตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของเมื่อวานมาไล่เรียงให้ฟังกัน นะครับก็เริ่มกันตั้งแต่ ช่วง ถ้าเรียกว่าตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ข่าวนี้เนี่ยมาจากทางคอนสแตนติน เอ็กเนอร์นะครับเป็นผู้สื่อข่าวของ สำนักข่าว The Times ซึ่งเป็นข่าว สำนักข่าวระดับประมาณสัก tier สอง tier สามนะครับ ก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ใช่แบบ tier หนึ่งระดับแบบ บี บี ซี หรือว่า นักข่าวระดับ tier หนึ่งคนอื่นๆ นะครับ ได้ออกมานะครับพูดถึงข่าวของฮาแลนด์ในช่วงประมาณสี่โมงครึ่งของเมื่อวานนี้ ครับ เขาได้รายงานว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์นั้นคาดว่าจะเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วง ซัมเมอร์นี้นะหลังจากได้รับข้อเสนอ ค่าเหนื่อยต่างๆ ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่มีรายได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเรียกได้ว่าได้ค่าเหนื่อยสูงสุดในพรีเมียร์ลีกนั่นเอง โดยแพ็กเกจเงินที่ทางซิตี้เสนอให้กับ ดอร์ทมุนด์แล้วก็ค่าเหนื่อยของเออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยรวมกันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยเขาบอกว่าอยู่ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของสัญญาค่าธรรมเนียมการเซ็นสัญญาและค่าธรรมเนียมตัวแทนที่จ่ายให้กับมิโนไลโอล่าคือเรียกว่ามัดรวมเป็นก้อนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นค่าฉีกสัญญาอ่ะเจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบล้านยูโรนะครับค่านายหน้าค่าเหนื่อยฮาแลนด์ถ้าเซ็นห้าปีอาเฉลี่ยมาปีนึงรับเท่าไหร่ยี่สิบห้าล้านยูโร สามสิบเอ็ดล้านยูโรแล้วแต่นะครับคือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว รวมทั้งสิ้นเป็นก้อนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์อันนี้นำเสนอมาจาก The Times นักข่าวอย่างคอนสแตนติน เอ็กเนอร์รายงานมาแบบนี้ นะครับคาดว่าฮาแลนด์จะรับข้อตกลงตรงนี้แล้วย้ายมาร่วมทีมซิตี้ในซัมเมอร์นี้นั่นเอง ข่าวต่อมานะครับเป็นการรายงานมาในช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เป็นการรายงานมาจากสำนักข่าว บี บี ซี Sport ของ เอ่อทางอังกฤษเลยนะครับ ก็เป็น tier หนึ่งของทางอังกฤษเขา โดยผู้สื่อข่าวที่รายงานชื่อว่า กุเลม บาลากูนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเขาออกเสียงยังไงนะครับ เขาบอกว่าฮาแลนด์เนี่ยจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองภายใน สิบ วันข้างหน้านี้ โดยผู้สื่อข่าวของ บี บี ซี รายนี้บอกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ เรอัลมาดริด และบาร์เซโลนาได้พูดคุยกับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ แล้วก็กำลังรอการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคต ของทางนักเตะอยู่กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในอีก สิบ วันข้างหน้า บาลากูให้ข้อบ่งชี้ว่าทั้ง สาม ฝ่ายนะ สาม ทีม ยืนหยัดในการแข่งขันเพื่อคว้าตัวฮาแลนด์ โดยในแง่ของข้อเสนอนะครับ นักข่าวรายนี้ได้บอกว่าข้อเสนอเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกัน ไม่มีสโมสรใดที่ต้องการให้เป็นเรื่องของเงินมากจนเกินไป ดังนั้น ทางเลือกจึงไม่เกี่ยวกับเงิน สโมสรต่างๆนำโครงสร้างของพวกเขานะมาเสนอให้กับนักเตะ เอาแผนงานมาขายให้ได้ฟังว่าพวกเขาจะเล่นอย่างไรนะ พวกเขาจะใช้งานเออร์ลิงฮาแลนด์ในทีมอย่างไร แล้วผู้เล่นทุกคนในสโมสรเหล่านั้นเนี่ย นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยในการตัดสินใจของฮาแลนด์ว่าอยากจะเลือกไปเล่นร่วมกับใคร รวมไปถึงตัวโค้ชเองของทีมทีมนั้น แล้วก็ผอ.กีฬาก็มีส่วนในการตัดสินใจของนักเตะและทีมงานของนักเตะด้วยเช่นเดียวกัน การอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ของเออร์ลิงฮาแลนด์ยังคงเป็นไปได้ นะครับ เขาบอกแบบนี้ และถ้าฮาแลนด์เลือกที่จะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล นะครับ นั่นหมายความว่าฮาแลนด์จะเลือกย้ายไปเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาในท้ายที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ ในการที่ถ้าสมมติถ้าสมมุติว่าฮาแลนด์เนี่ยเลือกอยู่ กับดอร์ทมุนด์ต่อไปในซีซั่นหน้าอีกหนึ่งฤดูกาล ทางออกก็คือนักข่าวจาก บี บี ซี เชื่อว่าฮาแลนด์จะย้ายไปมาดริดหรือบาร์ซ่าอย่างแน่นอน จะไม่มีแมนซิตี้นะครับเป็นคู่แข่งในการแย่งตัวฮาแลนด์แบบฟรีเอเย่นต์ แต่ถ้าย้ายในซัมเมอร์นี้เชื่อว่าสามารถย้ายไปได้ สาม ทีม มีซิตี้ มีมาดริด มีบาร์ซ่า นะครับ และนักข่าวรายนี้นะครับ อย่างบาลากูเนี่ยของ บี บี ซี เนี่ยยังได้รายงานด้วยว่าทีมงานของฮาแลนด์ได้ทำการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตนะครับของทางเป๊ป กัวร์ดิโอลา ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ ว่าเอ่อจะมีการต่อสัญญากับเป๊ปเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทีมงานฮาแลนด์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีความเชื่อมั่นว่านักเตะย้ายไปเนี่ยจะได้ทำงานกับ เป๊ปอีกกี่ปี เพราะว่าตอนนี้เป๊ปเนี่ยสัญญาเหลือแค่ประมาณหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ ก็คือสิ้นสุดฤดูกาลหน้าเป๊ปก็จะหมดสัญญา นะ แต่ว่าทางสโมสรแมนซิตี้เนี่ยบอกกับทางทีมงานฮาแลนด์นะว่าพวกเขาคิดว่ากุนซือชาวกาตาลันอย่างเป๊ปเนี่ยจะต่อสัญญากับสโมสรออกไป ตอนนี้สโมสรกำลังผลักดันให้กัวร์ดิโอล่านั้นต่อสัญญากับแมนซิตี้และอยู่กับสโมสรไปถึง อย่างน้อยๆเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง นะครับ นี่เป็นการรายงานมาจาก บี บี ซี นะฮะก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือระดับต้นๆของอังกฤษเลย นะครับ ก็เรียกได้ว่าซิตี้ของเราก็ยังอยู่ในมุมมองของสำนักข่าวระดับ บี บี ซี นะว่า ฮาแลนด์ น่าจะนะครับมีโอกาสย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็ไม่ตัดโอกาสทีมอื่นอยู่นะเรอัลมาดริดบาร์ซ่าเองเขาก็ยังยืนยันว่ายังทำการ ยื้อยุดฉุดกระชากแย่งชิงฮาแลนด์กับซิตี้อย่างแน่นอนนะแล้วก็ต้องรอดูบทสรุปกันว่าสุดท้ายแล้วฮาแลนด์จะไปลงเอยที่ไหนในตลาดซัมเมอร์นี้ ครับ นี่คนนี้ก็คือปัญหาอีกหนึ่ง point ด้วย นะครับในความเชื่อมั่นของนักเตะที่จะย้ายมาถ้าหากเป๊ปต่อสัญญา กับสโมสรออกไป ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการรั้งให้นักเตะอยู่ย้ายมาเล่นกับทีมเพิ่มเติม นะครับ ก็ต้องก็ต้องดูกันว่าเป๊ปจะต่อสัญญาหรือเปล่า นะฮะ สำหรับข่าวต่อมายังเป็นข่าวของเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์เหมือนเช่นเคยนะแต่ว่าเป็นการรายงานมาจากฝากฝั่งของทางสื่อสเปนโดยสื่อมีชื่อว่ามาดริดอิสตาเรียล นะเป็นเรียกว่ารายงานผ่านทาง Twitter เป็นสื่อใน Twitter นะได้รายงานข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเกี่ยวกับความสนใจในตัวของเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ของเรอัลมาดริดนะเขารายงานว่าตอนนี้เนี่ยมาดริดสนใจจริงๆนะแต่ว่าไม่ได้เคลื่อนไหวในดีลของเออร์ลิง ฮาแลนด์รายงานระบุว่าตอนนี้มาดริดนั้นขาดการเคลื่อนไหวสำหรับ กองหน้ารายนี้เนี่ยไปช่วงหนึ่งแล้วเพราะว่าดีลมีความซับซ้อนมากเกินไปอันนี้เป็นเหตุผลที่สื่อนี้ยกขึ้นมาเป็นเหตุผลของมาดริดที่เลือกที่จะไม่เคลื่อนไหวในดีลฮาแลนด์นั่นเอง โดยสื่ออย่างมาดริดดิสตาเดียวนะครับรายงานว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น ที่แน่ชัดแล้วว่า กองหน้าชาวนอร์เวย์รายนี้น่าจะย้ายไปซบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็การตัดสินใจของผู้เล่น นะครับและทีมงานของฮาแลนด์ อาจจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าตาม การคาดการณ์เหมือนหลายๆสื่อที่มีการคาดการณ์เหมือนกันว่าอาจจะสิบวันสิบห้าวัน ขณะที่สื่อเองก็ยังได้รายงานด้วยว่าอาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์พ่อของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยยังคงปิดปากเงียบอยู่กับสถานการณ์ของลูกชายนะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ให้เบาะแสใดๆกับอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเขาด้วยนะครับนั่นคือทางพอล ดิคคอฟนะครับที่เคยเป็นกองหน้าของซิตี้ในอดีตโดยพอลดิคคอฟเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ Manchester Evening News นะครับว่าผมเนี่ยส่งข้อความหาทางอาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์โดยบอกกับเขาว่า สโมสรแมนซิตี้ของเราเนี่ยต้องการกองหน้าชาวนอร์เวย์นะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ส่วนสูง หก ฟุต สี่ นิ้วนะแล้วผมก็ส่งอ่าอีโมจิรูปหัวเราะไปให้กับอาร์ฟอิงเก้แต่เขาเนี่ยไม่ได้ตอบกลับผมมาเลย นะครับก็บ่งบอกให้ได้เห็นว่าตอนนี้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าทีมงาน เอเย่น ก็ยังไม่ได้มีการปริปากพูดออกมาแต่อย่างใดเกี่ยวกับ detail ต่างๆ หรือว่าการตัดสินใจ ของนักเตะนะในการเลือกย้ายไปเล่นให้กับทีมใดทีมหนึ่งในตลาดซัมเมอร์นี้ หรือว่าจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อ อันนี้ก็ยังไม่มีข้อชัดเจนนะยังยังไม่มีข้อชัดเจนมีแต่การคาดการณ์เท่านั้นในแหล่งข่าวต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นการรายงานมาจากสื่อในสเปนนั่นเอง ฟังข่าวฮาแลนด์มาหลายข่าวและหลายสื่อและทีนี้นะครับ ลองมาจินตนาการกันบ้าง ถ้าหากว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆ line up ของทีม จะเป็นอย่างไร นะครับ จริงๆมีการคาดการณ์มาจากสื่อของ City Extra ด้วย นะครับเขาก็ให้ทางผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนเนาะแล้วก็กองหลังมีคายวอลเกอร์มีดีอาร์ตลาป๊อกนะเป็นคู่เซนเตอร์ชาวเซโลเป็นแบ็กซ้าย ส่วนมิดฟิลด์มีโรตรีนะครับมีแบโดซินวา เควินเดอบรอย ปีกก็เป็นฟิลโฟเดนก่อนนะแล้วก็ริยาดมาเรสจริงๆมัน rotate กันได้เนาะมีกิลงกิลิตแต่กองหน้านะครับก็ คือมันเปลี่ยนแค่กองหน้านี่แหละนะครับมันเปลี่ยนแค่กองหน้าก็คือเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเองนะก็จะประมาณนี้สำหรับ line up ถ้าหากฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จริงๆมันปรับเปลี่ยนได้เยอะนะครับ จริงๆแบโดอาจจะมาแทนกุนโดกันก็ได้นะครับโฟเดนไปอยู่ปีกซ้ายนะครับแล้วก็ปีกขวาเป็นมาเรสหรือว่าปีกซ้ายจะเป็นกีริตปีกขวาจะเป็นมาเรส แล้วก็หรือว่าจากมาเรสจะเป็นโฟเดนก็ได้ <laughs> คือมันแนวรุกมันจะเปลี่ยนได้เยอะนะครับแต่ว่ากองหน้าเนี่ยก็คงจะยืนเป็น เออร์ลิงฮาแลนด์เบอร์หนึ่ง รวมไปถึงคูเล่นอัลบาเรสที่เราเซ็นสัญญาเข้ามาอาจจะมีส่วนร่วมกับทีมในซีซั่นหน้าก็ได้นะครับซึ่งถ้ามาเนี่ยก็จะเป็น span ในตำแหน่งสามตัวตรงสามตัวด้านหน้านี่แหละนะครับไม่ว่าจะซ้ายจะขวาหรือว่านัดไหนที่ ฮาแลนด์ไม่พร้อมหรือว่าอยากจะ rotation อัลบาเรสก็พร้อมที่จะมาเล่นตรงกลางเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ line up ในจินตภาพของพวกเราชาวเรือใบสีฟ้า ถ้าหากได้เออร์ลิงฮาแลนด์ อีกหนึ่งคนกองหน้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับซิตี้มาระยะหนึ่งแล้วนะแต่ช่วงหลังๆเริ่มซาและจริงๆมีเชื่อมโยงตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ เป็นทางดาวินนูเนสนะเป็นกองหน้าตัวเก่งของทางเบนฟิก้าเป็นคนที่โขกประตูชัยให้เบนฟิก้าเอาชนะอาแจ็กซ์ไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้นั่นเอง โดยสื่อที่รายงานมาจากสื่อในโปรตุเกสอย่าง Dario Record ซึ่งเป็นสื่อในระดับ tier สาม tier สี่เลยนะครับเป็นสื่อที่แบบค่อนข้างจะ gossip จ๋าๆนะแบบอารมณ์ Gazzetta dello Sport แบบ Daily Mail แบบ The Sun แบบนี้เลยนะครับก็อาจจะต้องฟังหูไว้หูนิดนึงเอามาฝากกันเป็นสีสันเดี๋ยวจะมีแต่ข่าวฮาแลนด์ไงเลยเอาคนอื่นมาให้ได้รับฟังกันบ้างนะครับโดย Dario Record รายงานว่าดาวินนูเนสตอนนี้กำลังมีความใฝ่ฝันที่จะย้ายไปสโมสรชั้นนำของยุโรป เช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเบนฟิก้านะครับได้เรียกว่าตั้งราคาของกองหน้ารายนี้เอาไว้ประมาณสักแปดสิบล้านยูโรสำหรับ ทีมไหนที่สนใจ ในดาร์วินนูเนสนะและอยากจะซื้อไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์เบนฟิก้าตั้งไว้ แปดสิบ ล้านยูโรนะครับแล้วก็มีการกล่าวว่าแมนซิตี้เนี่ยติดตามนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วด้วยและเบนฟิก้าก็จะ ต้องการขายดาร์วินนูเนสในตลาดซัมเมอร์นี้มากๆนะครับเพราะว่าจะไม่รอให้เลยตลาดรอบนี้เด็ดขาดเนื่องจากค่าตัวมันจะตก นะฮะเพราะว่าตลาดซัมเมอร์รอบนี้เนี่ยเป็นที่เชื่อกันว่าเบนฟิก้าจะทำกำไรในการขายดาร์วินนูเนสได้มากที่สุดแล้วถ้าหากต้องการจะขายเบนฟิก้าจะขายในตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน นะครับเพื่อเป็นการโก่งค่าตัวให้ได้สูงที่สุด นะแปดสิบล้านเนี่ย ยูโรเนี่ยก็น่าจะสูงที่สุดแล้ว สำหรับเบนฟิก้านะในการเรียกค่าตัวของดาร์วินนูเนสก็ต้องลองดูครับจริงๆผมเคยพูดเรื่องดาร์วินนูเนสไปใช่ไหมแต่ว่าผมอาจจะมีการเข้าใจผิดนิดนึงเพราะว่าส่วนสูงเหมือนเขาจะสูงขึ้นหรือเปล่านะฮะตอนแรกผมคิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับแบบไม่ได้สูง แบบหนึ่งร้อยแปดสิบอัพนะนึกว่าสูงแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้ที่ไหนได้นะครับไปดูส่วนสูงมาพี่แกสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตร นะไม่รู้ว่าสูงเพิ่มขึ้นหรือยังไงนะหรือผมไม่ได้อัปเดตข้อมูลก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจริงๆแล้วพลาดฮาแลนด์เนี่ย ผมว่ามันก็เพียงพอนะในการเพิ่มมิติ เรื่องลูกกลางอากาศ นะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนี่ก็สูงมากๆนะครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงกระโดดโหม่งได้ดีขนาดนั้นนะในในลูกโหม่งที่เขาปิดชีพอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นะครับก็เลยไปดูข้อมูลส่วนสูงมาโอ้โหสูงเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับถ้าหากเราพลาด เออร์ลิงฮาแลนด์ไม่แน่ดาร์วินนูเนสอาจจะเป็นเป้าหมายรองลงมาก็ได้นะแต่ว่าก็ยังมีคนอื่นๆอีกนะทั้งแฮร์รี่เคนทั้งเลวันดอฟสกี้อันนี้ก็ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับดีลกองหน้านะครับ มาฟังความคิดเห็นของทางเจเกนคล็อปกันบ้างเอามาฝากกันนะฮะ ก็คล็อปเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นเรื่อง เกี่ยวกับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่านักข่าวไปถามเขาหลังเกมที่เขาชนะอาร์เซนอลได้เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยนักข่าวเนี่ยถามเจเกนคล็อปนะครับบอกว่า เอ่อคิดเห็นอย่างไร นะครับเกี่ยวกับตำแหน่งกองหน้าในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าซิตี้เนี่ยมีข้อเสียหรือเปล่าในเรื่องของแง่ของบุคลากรนะในเรื่องของผู้เล่นเนื่องจากแบบไม่มีกองหน้าในทีมชุดใหญ่ที่เป็นแบบกองหน้าธรรมชาติจริงๆ โดยกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลนะก็ได้กล่าวว่า พวกคุณพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยราวกับว่าพวกเขาไม่มีกองหน้าไม่มีคนจบสกอร์ยังไงอย่างนั้นเลยมันเป็นเรื่องตลกมากๆเลยนะคุณกำลังบอกผมว่าการที่เควินเดอบรอยยิงชนคานในเกมกับคริสตัลพาเลซหรือว่าจังหวะต่างๆที่ทำพลาดในเกมนั้นของซิตี้แล้วจบลงด้วยผลเสมอมาจากการที่เพราะว่าพวกเขาไม่มีกองหน้าไม่มีตัวจบสกอร์งั้นหรอ พวกเขาเนี่ยมีโอกาสทำประตูได้ ห้าถึงหก ครั้งในเกมนั้นอย่างชัดเจนเลยมันไม่เกี่ยวกับการไม่มีกองหน้า นะครับ นี่เป็นความคิดเห็นของคล็อป คล็อปเองก็คงจะคิดว่าซิตี้เนี่ยมีคนที่สามารถจบสกอร์ให้ทีมได้นั่นแหละนะครับ ไม่เกี่ยวกับการที่ทีมไม่มีกองหน้านะ เพราะว่าซิตี้เองก็มีตัวจบสกอร์หลายคน ไม่งั้นในฤดูกาลนี้เราจะสามารถยิงประตูได้เยอะหรอ ใช่ไหม ในหลายๆเกมเราก็ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องกองหน้าจริงๆแล้วนะครับ มันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งแหละที่เห็นด้วยกับคล็อปว่าโอเคมันมีคนจบสกอร์ให้ทีม แต่ว่ามันไม่มีคนจบสกอร์ในแบบฉบับที่แบบเป็นเพชฌฆาตไงนะครับ มันไม่มีสัญชาตญาณเพชฌฆาตในตัวมากขนาดนั้นสำหรับคนจบสกอร์ในทีมแมนซิตี้นะ คือถามว่าจบได้ไหมจบได้ แต่ว่าสัญญาณสัญชาตญาณเพชฌฆาตเนี่ยมันไม่ได้มากในตัวขนาดนั้นแบบถ้าเทียบกับกองหน้าธรรมชาติอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์อย่างเลวันดอฟสกี้อย่างแฮร์รี่เคนหรือว่าถ้าเทียบกับตำแหน่งกองหน้าในทีมลิเวอร์พูลอย่างซาร่าโจต้ามาเน่ถ้าเทียบกันนะครับซาร่าโจต้ามาเน่เทียบกับกีริตโฟเดนอ่ามาเรสสามคนถ้าเทียบกันเนี่ยผมก็กล้าพูดนะว่าสามคนของลิเวอร์พูลเนี่ยมีสัญชาตญาณเพชฌฆาตมากกว่ากองหน้าของซิตี้ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าทีมเราสามหน้าสามกองหน้าเนี่ยจบสกอร์ไม่ได้จบสกอร์ได้แต่สัญชาตญาณในการจบสกอร์ที่เฉียบขาดและเป็นเพชฌฆาตน้อยกว่าถ้าเทียบกับกองหน้าของลิเวอร์พูลนะซาร่าโจต้ามาเน่สามคนนี้นี่สัญชาตญาณเพชฌฆาตเยอะกว่าของซิตี้อย่างแน่นอนผมกล้าพูดแบบนี้นะครับดังนั้นส่วนหนึ่งใช่แหละมีคนจบสกอร์แต่ว่าซิตี้ก็จำเป็นเหมือนกันที่จะต้อง Import กองหน้าธรรมชาติที่มีสัญชาตญาณเพชฌฆาตนะครับมีสัญชาตญาณแบบได้กลิ่นประตูได้กลิ่นได้กลิ่นของ <laughs> ถ้าเป็นฉลามก็ได้กลิ่นคาวเลือดนะครับประมาณนั้นเข้ามาในทีมด้วยในลักษณะนั้นดังนั้นก็ต้องไปรอลุ้นดีลเออร์ลิงฮาแลนด์กันนะครับอันนี้เอามาฝากเป็นสีสันกันเฉยๆปิดท้ายกันที่เรื่องของโปรแกรม Pre-season ของทีมนะครับจริงๆเมื่อต้นซีซั่นนี้นะครับในการ Pre-season ของทีมก็ไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ Pre-season กันที่ Academy ของสโมสรนี่แหละเป็นการเตะกับทางสโมสรในระดับแชมเปี้ยนชิพนะครับ Preston North End บ้าง Barnsley Blackpool สามทีมเป็นการ Pre-season ในก่อน Pre-season ที่ผ่านมานะครับก็คือช่วงต้นซีซั่นนี้นะไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ปกติเนี่ยการ Pre-season เนี่ยทีมระดับท็อปๆในพรีเมียร์ลีกก็จะเดินทางไปตามที่ต่างๆโซนต่างๆของโลกนะครับอาจจะเป็นเอเชียบ้างอเมริกาบ้างนะครับหรือที่ใดก็ตามโดยในซีซั่น หน้านะครับ การพรีซีซั่นก่อนจะเปิดซีซั่นหน้าเนี่ย ทาง Manchester City นะครับ ก็มีการวางแผนที่จะเดินทางไปพรีซีซั่นล่วงหน้าแล้ว โดยเป็นการรายงานมาจาก Daily Mail โดยทั้งสื่ออย่าง Daily Mail นะครับ ยังได้รายงานออกมาบอกว่าแผนงานของสโมสร Manchester City ในการเดินทางไปเตะพรีซีซั่นในช่วงกรกฎาคมก่อนที่จะเปิดซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับ ก็คือจุดหมายปลายทางอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่รัฐเท็กซัสนั่นเอง โดยระยะเวลาในการเดินทางก็จะกินเวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์คร่าวๆในเบื้องต้น แต่ว่าสื่ออย่าง Daily Mail ได้รายงานเพิ่มเติมว่า แผนแผนงานขั้นสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับระยะเวลาในการเดินทางไปเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่า แมนซิตี้สามารถ รักษาแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ได้หรือเปล่า นะครับ เพราะว่าถ้าหากรักษาแชมป์ซีซั่นนี้ได้นะพรีเมียร์ลีกหรือว่าคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ เราก็จะต้องมาเตะ คอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนเปิดฤดูกาล ดังนั้นระยะเวลาอาจจะเดินทางไปได้สั้นลงในการไปเตะพรีซีซั่นแต่ถ้าหากเราพลาดแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพในซีซั่นนี้ ก็อาจจะทำให้การเดินทางไปพรีซีซั่นนั้นกินระยะเวลายาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ขึ้นอยู่กับว่าซิตี้สามารถคว้าแชมป์ใดแชมป์หนึ่งได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าคว้าสองแชมป์ได้ ก็นี้ก็ขึ้นอยู่กับสโมสรแล้ว ขึ้นอยู่กับทีมของเรา นะครับ ก็เป็น detail รายละเอียดเอามาให้ได้อัปเดตกันนะครับ ถ้ารักษาแชมป์ได้ ทั้งสองแชมป์ หรือแชมป์ใดแชมป์หนึ่งก็อาจจะเดินทางไปพรีซีซั่นได้ ระยะเวลาสั้นลงนั่นเอง ก็เลือกเป็นแบบนั้นดีกว่าเนาะ <laughs> เอารักษาแชมป์ให้ได้ก่อนนะครับ เอาสองแชมป์เลย <laughs> เอาสองแชมป์เลย นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับ ที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆ ได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens ของต๊ะวันนี้หมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ